ครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเกมเชานะครับ ในคนรุ่นก่อนๆนะที่เขา เคยมีประสบการณ์ในการเล่นเกมแนวนี้นะครับ
เล่นกินเหล้ากันนะเราง่าย
อ่าอันนี้จะเหมือนกับเป็นการทายใจนะครับว่า อ่าผลลัพธ์ที่ได้คืออะไรโดยให้เรานะครับคิดเลขในใจ อ่าสามหลักนะครับ แล้วก็ให้บวกเลขสลับกันนะครับ
ๆลบลบ
อ่าแล้วก็อ่าเลขสลับกันด้วยการลบ เช่น สมมุติว่าเราเอาหนึ่ง สอง สามแบบนี้แล้วก็สลับเป็นหนึ่ง สอง สามลบสาม สอง หนึ่งอย่างนี้นะครับ
เออใช่ใช่แต่ทีนี้
มาดูกันครับว่าเกมนี้จะเป็นไปด้วยความ ทุลักทุเลขนาดไหนนะครับ มาดูครับอ่า
โดยที่ไม่ให้ใครรู้นะโดยที่ไม่ให้
โอเคนะ โดยที่อ่าเราเราจะไม่ให้คนที่จะทายเราเนี่ยรู้ว่าเราใช้เบอร์อะไรนะครับ
ลบกัน
อ่าโอเคแล้วก็ห้ามตั้งอ่าเลขที่มันแบบเช่น อ่าหนึ่งศูนย์หนึ่งลบ
เออเออ
หนึ่งศูนย์หนึ่งอะไรเงี้ยนะครับมันเหมือนกับ
เออเอออืมอืม
อ่าต้องเป็นเลขที่แบบไม่เหมือนกันนะครับอ่ามาดูกันครับ
อืม
นี่นะครับ อ่าไม่ใช่นี่ เอาใหม่นะครับนี่นะครับ อ่านี่นะครับเราจะเอาเราจะเอาเลขข้างหลังนะครับ
ได้ผลลัพธ์มา อืม
มาเรียงต่อท้ายมาข้างหน้าสลับกัน
อืมอืม
อ่าเรากดลบก่อนนะครับปึ๊บแบบนี้ แล้วก็ลบนะครับ มันจะเป็นตัวเลขสลับกัน
อืม แล้วก็บอกผลลัพธ์ตัวหน้าหนึ่งตัว
อ่าแล้วก็เราจะกดเข้ามาเท่ากับ เราแค่บอกผลลัพธ์ของเขานะครับ ผมว่า อ่าหนึ่งตัว ด้านหน้านะครับ จะเป็นผลลัพธ์แค่หนึ่งตัวอ่าเลขหนึ่งครับ
เดี๋ยวนะ
เลขหนึ่ง
อันนี้ง่ายอยู่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด
อ่านี่นะครับเขาจะทายเขาจะทายเขาจะทายถูกว่านะครับ อ่าผลลัพธ์ที่ได้คือหนึ่งเก้าแปดโดยที่เราไม่ได้บอกเขานะว่าเราเอาเลขอะไรลบอะไรนะอ่าทีนี้เรามาดูเฉลยใครที่อยากดูเฉลยนะครับ ก็ ฝากกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของ Uplineเต้ไว้ด้วยนะครับ
เลข